ที่ประเด็นน่าสนใจและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเงินหมื่นเงินดิจิตอลที่มอบให้ 10,000 บาทเนี่ยให้แต่เฉพาะกลุ่มเปราะบางหรืออย่างไร หรือกลุ่มอื่นๆเป็นยังไงบ้างโอ้โหผมก็ได้รับคำถามเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ฟังครับก็เลยไปสอบถามเจ้ากระทรวงท่านนี้นะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ซึ่งมีข่าวอย่างนี้ครับบอกว่าคลังขยับจัดระเบียบสวัสดิการรัฐไล่เขี่ยทิ้งคนจนท่านยืนยันบอกว่าไม่จริงไม่จริงและก็ไม่จริงครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยว่าในวันนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการและเศรษฐกิจฐานรากครับโดยจะมีการหารือถึงแนวทางในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ทบทวนข้อมูลบัตรสวัสดิการใหม่ทุก2ปีพูดง่ายๆก็คือวันสุดท้ายวันที่31มีนาคมปีหน้าปีนี้67นะครับก็คือปีหน้าปี68แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลหรือกระทรวงการคลังเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ช่วงใดผมสอบถามมาแล้วครับท่านบอกว่าน่าจะเป็นหลังปีใหม่ก็หมายความว่าหลังปีใหม่เนี่ยใครที่ตกสำรวจใครที่ยังไม่ได้ยื่นข้อมูลที่มันไปแก้ไขอะไรในระบบวุ่นวายมากมายเนี่ย สามารถเข้ายื่นใหม่ได้ก็จะเป็นการทำให้เกิดความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับย้ำนะครับไปเที่ยวปีใหม่ก่อนเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยไปลงทะเบียนกันก็รอฟังประกาศจากผมหรือว่าทางรัฐบาลได้นะครับ นอกจากนี้ครับ มีคำถามต่อเนื่อง จ่ายไปแล้วตั้งเกือบ14ล้านคน ตกลงมีตกสำรวจเท่าไหร่ แล้วเฟส2คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาจะได้หรือไม่อย่างไร ผมว่าฟังเสียงสดๆผมนั่งสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีเองเลยนะครับลองฟังเสียงครับของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ เรียนสอบถามท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงกรณีเงินหมื่นครับว่าพี่น้องประชาชนมีโอกาสจะได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยเงิน 10,000 บาทถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอน นะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเป็นเฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยดำเนินการไปแล้วก็คือ 10,000 บาทที่ออกเป็นรูปแบบของเงินสด กับกลุ่มเปราะบางนะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็กำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มที่เป็น ทางรัฐนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐรวมถึงกลุ่มอื่นๆที่จะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนเพิ่มเติมที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า non smartphone นะครับยืนยันกับทุกคนครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังเดินหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet ซึ่งสุดท้ายทุกท่านจะได้เงิน 10,000 บาทถึงมือ 100% ครับ
และสำหรับเรื่องของข้อมูลต่างๆที่ประชาชนบอกว่าอัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างไปขอรับแล้วบอกว่าติดขัดต่างๆมีตกหล่นอยู่ประมาณกี่คนครับผม
ตกหล่นจากรอบแรกคือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับที่เป็นกลุ่มผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยราว 370,000 คนแต่เมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับมีการโอนเงินรอบที่ 2 21 ตุลาคมนะครับซึ่งสามารถดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยผ่านไปได้ 311,000 กว่ารายนะครับยังคงค้างอีกราว 65,000 ราย นะครับซึ่ง ตัวเลขที่คงค้างเนี่ยโดย จำนวนส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเราก็ดำเนินการผ่านไปได้อีกหนึ่งเปลาะนะครับยังจะมีการโอนเงินซ้ำให้กับกลุ่มที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เนี่ยอีก2รอบนะครับวันที่ 21 พฤศจิกายนและ 21 ธันวาคมนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในส่วนของการผูกบัญชีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับให้ไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับหากครบ2รอบนะครับวันที่ 21 ธันวาคมแล้วไม่ดำเนินการผูกให้เรียบร้อยเนี่ยก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นรีบไปดำเนินการครับ
และนั่นก็คือเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับก็ชัดเจนนะเงินหมื่นเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งครับรอบที่2รายละเอียดก็บอกไว้แล้วนะครับ
เมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เกริ่นแล้วในเรื่องของการโอนเงิน 10,000 บาทของกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มสวัสดิการแล้วก็กลุ่มผู้พิการในรอบที่2เป็นการรีทรายรอบแรกนะครับวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมีการโอน2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการจำนวน 371,591 ราย โอนสำเร็จไปแล้ว 311,751 รายนะครับกับกลุ่มผู้พิการที่ยังคงค้างอีก 43,317 รายนะครับโอนสำเร็จเนี่ย 38,265 รายนะครับโดยภาพรวมเนี่ยสรุปก็คือยังมีการคงค้างที่ยังโอนไม่สำเร็จอีกประมาณ 65,000 รายนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยประมาณ 90% เนี่ยเป็นปัญหาของเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ของประชาชนนะครับซึ่งก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนว่ารีบดำเนินการเพราะว่าเรายังจะมีการโอนซ้ำอีก2ครั้งวันที่ 21 พฤศจิกายนและ 21 ธันวาคมเป็นรอบสุดท้าย นะครับหากไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อน วันที่ 21 ธันวาคมเนี่ยก็ถือว่า สละสิทธิ์นะครับเงินก็จะพับไปคืนคลังนะครับเพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนส่วนการดำเนินการที่ผ่านมา2รอบคือรอบแรกกับรอบรีทรายรอบที่1เนี่ยนะครับ2รอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การดำเนินการเนี่ย14,500,000 กว่ารายนะครับยังคงค้างอีก 65,000 รายเนี่ยก็คิดเป็น สำเร็จไปแล้ว 99.5% นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจนะครับก็ถือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเติมเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางเนี่ยถึงมือเกือบครบถ้วนแล้วนะครับและเรายังจะดำเนินการต่ออีก2รอบอย่างที่ได้เรียนนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในการพิจารณาเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้มีการลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 17 กันยายนนะครับแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นคณะกรรมการมีหน้าที่สำคัญคือเรื่องของการกำหนดนโยบายโครงการต่างๆนะครับแล้วก็ พิจารณาถึงแหล่งที่มาที่จะใช้ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็มีทางท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานกรรมการแล้วก็มีทางปลัดกระทรวงการคลังเป็นกรรมการแล้วก็เลขานุการนะครับคือในส่วนนี้ต้องเรียนว่าในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรากำลังเตรียมข้อมูลอยู่ครับเราได้มีการลงทะเบียนนะครับ แอปทางรัฐไปคงพอจำกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
พอจำกันได้นะครับซึ่งในชั้นนี้นะครับวิธีการแรกคือว่าเราต้องเอากลุ่มข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาทาบกับคนที่ได้รับเงิน
ฮะ
10,000 บาทไปแล้ว
อืมฮะ
นะครับเพราะว่าถือว่า เป็นประชาชนกลุ่มที่ได้รับการดูแลไปแล้วก็ต้องถ้ามีการรับมีการลงทะเบียนซ้ำกันไว้ก็ต้องถือว่าท่านรับไปแล้วก็ต้อง เอาออกนะครับก็ถือว่าท่านรับไปแล้วก็จะต้องเหลือครับคนที่ยังไม่ได้รับนะครับแล้วก็ไปตรวจเกณฑ์คุณสมบัติต่างๆนะครับเช่นเงินฝากไม่เกิน 500,000 นะครับหรือว่ารายได้ไม่เกิน 840,000 บาทอันนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการพิจารณาดูว่ากลุ่มที่ ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนนะครับไม่สามารถจะลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐได้นะครับจะมีจำนวนเท่าไหร่ซึ่งในความเห็นส่วนตัวผมนะครับคิดว่าคงมีจำนวนไม่มากเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับได้ลงทะเบียนอยู่ในกลุ่มของ
ค่ะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วแล้วก็ได้รับไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะดูแลต่อไปครับ